สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับแม่มดน้อยอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นคลิปของคนที่เกิดวันอังคารนะคะประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะซึ่งแม่มดน้อยได้ทำคลิปดูดวงรายเดือนสำหรับเพื่อนๆที่เกิดวันอังคารนะคะ สำหรับการดูดวงนะคะเป็นการดูดวงโดยรวมทั่วไปนะคะเพื่อนๆแม่มดน้อยอยากให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ การดูดวงไม่ใช่สิ่งที่งมงายเหนือสิ่งอื่นใดนะคะเพื่อนๆต้องมีสติเยอะๆนะคะ เราอย่าให้หัวใจของเราเนี่ยลวงคำทำนายแล้วก็อย่าให้คำทำนายนั้นลวงหัวใจของเรานะคะเพื่อนๆ แม่มดน้อยเลือกใช้ไพ่ทั้งหมดสามสำรับนะคะเป็นไพ่ยิปซีชุด The Rider Waite หนึ่งสำรับแล้วก็อีกสองสำรับนะคะเป็น Oracle นะคะ Romance Angel Oracle แล้วก็ Angel Answer ถ้าพร้อมแล้วเราเริ่มกันเลยนะคะเพื่อนๆ สิบเหรียญ เจ็ดดาบ เจ็ดเหรียญ Queen of Swords แล้วก็ไพ่ The Sun ด้านบนนะคะเพื่อนๆส่วนอีกสามใบนะคะเป็นไพ่หกถ้วยนะคะ Queen of Pentacles แล้วก็ The Fool นะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูข่าวดีก่อนสำหรับเดือนกันยายนสำหรับเพื่อนๆที่เกิดวันอังคารนะคะ เพื่อนๆนะคะ ที่เกิดวันอังคารแม่มดน้อยมองว่าในเดือนกันยายนเนี่ยเป็นเดือนที่ดีของเพื่อนๆเดือนหนึ่งเลยทีเดียวนะคะอิทธิพลของไพ่ The Sun เนี่ยจะให้คุณหลายๆด้านทั้งด้านเรื่องการงานการเงินและความรักรวมถึงด้านสุขภาพเองนะคะข่าวดีของเพื่อนๆที่เกิดวันอังคารซึ่งแม่มดน้อยมองแล้วว่า ไพ่สิบเหรียญขึ้นพร้อมกับไพ่ The Sun เนี่ยสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่กำลังจะ ซื้อรถซื้อบ้านนะคะในเดือนนี้มีข่าวดีเรื่องการออกรถใหม่การซื้อบ้านใหม่แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะกำลังขายบ้านนะคะหรือว่าขายที่ดินนะคะที่เป็นมรดกไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์เป็นที่ดินหรือว่าเป็นบ้านนะคะ ขึ้นไพ่สิบเหรียญขึ้นมาเนี่ยมีข่าวดีนะคะว่าจะขายได้นะคะ ไพ่เจ็ดดาบขึ้นมาพร้อมกับไพ่เจ็ดเหรียญเดือนนี้นะคะความสำเร็จของเพื่อนๆที่เกิดวันอังคารน่ะจะได้มา จากความพยายามความมุมานะนะคะไพ่เจ็ดดาบขึ้นมาเนี่ยอาจจะมีศัตรูลับนะคะคนที่เขาไม่ค่อยจะชอบแล้วก็หวังดีกับเราสักเท่าไหร่นะคะแต่โดยรวมแล้วแม่มดน้อยมองแล้วว่าไม่น่าจะมีอะไรเยอะนะคะถึงแม้จะมีอุปสรรคอยู่บ้างนะคะแต่เพื่อนๆก็จะผ่านไปได้เนื่องจากอิทธิพลของไพ่ The Sun นั่นเองนะคะไพ่ Queen of Swords นะคะขึ้นมาพร้อมกับไพ่ เจ็ดดาบให้ระมัดระวังคนที่เกิด ธาตุลมนะคะเพื่อนๆ ซึ่งราศีธาตุลมเนี่ยค่ะก็จะเป็นคนที่เกิดราศีเมถุน ตุลและกุมนะคะให้ระมัดระวังนิดหนึ่งอาจจะมีปัญหาการเข้าใจผิดหรือการไม่เข้าใจกันนะคะ ส่วนในอีกกรณีหนึ่งนะคะไพ่ Queen of Swords ขึ้นมาพร้อมกับไพ่เจ็ด เหรียญนะคะก็หมายถึง เพื่อนๆที่ ทำงานมานานนะคะก็จะมี ข่าวดีนะคะเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นเจ้าของกิจการนะคะหรือว่าเป็นพนักงานบริษัทอาจจะมีข่าวดีนะคะเกี่ยวกับทางด้านเรื่องการปรับตำแหน่งหรือการขึ้นเงินเดือนนะคะเนื่องจากมีอิทธิพลของไพ่ The Sun ขึ้นมานะคะ ทุกอย่างเกิดขึ้นเพราะความขยันหมั่นเพียรของเพื่อนๆเองคนที่ หยิบได้ไพ่เจ็ดเหรียญนะคะเพื่อนๆรวมถึงอุปนิสัยคนที่เกิดวันอังคารนะคะคนที่เกิดวันอังคารมักจะทำบุญกับคนไม่ขึ้นพึ่งพาอาศัยใครมักไม่ค่อยได้ส่วนใหญ่แล้วจะได้ดิบได้ดีก็เพราะความพยายามความมุมานะของตัวเองนะคะเพื่อนๆที่เกิดวันอังคารให้ระมัดระวังเกี่ยวกับคำพูดนิดหนึ่งเพราะเพื่อนๆจะเป็นคนที่พูดตรงพูดขวานผ่าซากบางครั้งเพื่อนๆไม่ได้คิดอะไรแต่คำพูดที่พูดออกไปเนี่ยบางครั้งมันจะไปสร้างศัตรูโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะเพื่อนๆให้ระมัดระวังนิดหนึ่งนะคะแต่เพื่อนๆที่เกิดวันอังคารน่ะเป็นคนจริงใจนะคะจะได้ดิบได้ดีด้วยความพยายามของเพื่อนๆเองนะคะสำหรับทางด้านเรื่องสุขภาพนะคะ ไพ่เจ็ดดาบขึ้นมานะคะสังเกตดาบเนี่ยมันทิ่มแทงลงไปตรงท้องให้ระมัดระวังเกี่ยวกับทางด้านเรื่องเรื่องโรคที่เกี่ยวกับช่องท้องทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นลำไส้นะคะเกี่ยวกับทางด้านเรื่องอ่า การย่อยอาหารนะคะโรคกระเพาะที่เกี่ยวกับ ช่องท้องทั้งหมดนะคะเพื่อนๆ ไพ่ The Fool ขึ้นมาพร้อมกับ ไพ่ Queen ถือเหรียญแล้วก็ไพ่ Six of Cups สังเกตนะคะไพ่หกถ้วยเนี่ยผู้ใหญ่ให้ถ้วยเด็กแม่มดน้อยมองว่าในเดือนกันยายนเนี่ยเพื่อนๆที่เกิดวันอังคารเนี่ยน่าจะมีข่าวดีนะคะแล้วก็มีโชคบางสิ่งบางอย่างนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆไม่ได้บ้านใหม่ก็ได้รถใหม่หรือไม่ก็เพื่อนๆที่กำลังประกาศขายบ้านอยู่ขายที่ดินอยู่ก็มีข่าวดีนะคะเดือนนี้เนี่ยเป็นเดือนที่ ดีสำหรับเพื่อนๆที่เกิดวันอังคารนะคะ ไม่ว่าอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่ที่ผ่านมานะคะ เพื่อนๆไพ่ The Fool เขาบอกว่าบางครั้งเนี่ย ให้เราเนี่ยทำตัวให้สบายๆนะคะ ปลดปล่อยปล่อยวางนะคะ พลังงานเก่าๆที่แย่ๆนะคะ เดือนกันยายนเนี่ยเป็นเดือนที่ดีนะคะ แต่สำหรับเรื่องความรักล่ะ ความรักนะคะ สำหรับเรื่องความรักแล้วไพ่หกถ้วยขึ้นมานะคะ พร้อมกับไพ่ Queen of Pentacles นะคะ แล้วก็ Queen of Swords ถ้าสำหรับเพื่อนๆที่เป็นคนโสดนะคะ อาจจะมีคนที่ อายุน้อยกว่านะคะ ที่มีความแตกต่างด้านอายุเยอะๆค่ะ บางคนเนี่ยหกถ้วยเนี่ยตามประสบการณ์ของแม่มดน้อยนะคะ บางคนเขาจะมี แฟนที่อายุน้อยกว่าเยอะๆ ถ้าสำหรับคุณที่เป็นผู้หญิงนะคะ แต่บางคนเนี่ยเพื่อนๆที่เป็นผู้ชายอาจจะเจอคู่ที่มีอายุมากกว่าเยอะๆนะคะ มีความแตกต่างทางด้านอายุ เยอะๆอะค่ะ Queen of Swords นะคะ เป็นตัวแทนของคนธาตุลมนะคะ ลองสังเกตคนที่เกิดราศีเมถุนตุลกุมนะคะ แล้วก็คนที่เกิดในธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกรนะคะ ลองดูนะคะ ยังมีโอกาสนะคะ อิทธิพลของไพ่ The Fool ขึ้นมา ไพ่ The Fool เนี่ยบอกว่าถ้าเป็นเรื่องของความรักใหม่เนี่ยให้คบคบไปก่อนเพื่อนคนไหนที่เป็นคนโสดนะคะ ให้ ทำตัวให้สบายๆนะคะ เพราะความรักตอนนี้ค่ะ มันยังเป็นความรักแบบที่ ยังจะเป็น ความรักที่ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ มันเป็นความสัมพันธ์แบบเปิดนะคะ อิทธิพลของไพ่ The Fool เมื่อขึ้นมาแล้ว ให้เราลองศึกษาดูใจกันก่อนนะคะเพื่อนๆ แต่สำหรับเพื่อนๆบางคนนะคะ ถ้าสมมุติว่าคบกันมานานแล้วนะคะ แล้วก็ถามเกี่ยวกับทางด้านเรื่อง อาการแต่งงานนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีเดือนหนึ่งเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวคราวนี้เราลองมาดูถึงด้านเรื่องการเรียนมั่ง ถ้าสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังศึกษาต่อนะคะ หรือว่า กำลังจะศึกษาต่อในระดับปริญญาโทปริญญาเอก หรือว่าน้องๆคนไหนที่กำลังศึกษาอยู่ในระดับปริญญาตรีนะคะ มีข่าวดีทางด้านเรื่องการเรียนนะคะ เจ็ด ไพ่เลขเจ็ดนะคะ ในตำราของไพ่ยิปซี ถ้าเกี่ยวกับ ทางโหราศาสตร์ไทยนะคะ ไพ่เลขเจ็ดจะเป็นอิทธิพลของดาวเสาร์ คนที่หยิบได้ไพ่เลขเจ็ดนะคะ มักจะต้อง ใช้ความพยายาม ความมุมานะ ความอดทนนะคะ ความสำเร็จนะคะ จะได้มาด้วยความพยายามของ ตนเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานนะคะ การเรียนหรือว่าการเงินนะคะ เพื่อนๆ เอาล่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูไพ่ Romance Angel Oracle แล้วก็ไพ่ Angel Answer นะคะ ว่าเขาจะบอกอะไรนะคะ Keep an open mind Healing family issue นะคะ Children นะคะ สำหรับเพื่อนที่เป็นคนโสดก่อนนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เป็นคนโสดนะคะไพ่หกถ้วยนะคะขึ้นมาพร้อมกับไพ่ Children นะคะอาจจะมีโอกาสพบคนที่มีอายุน้อยกว่าอายุแตกต่างกันเยอะๆนะคะ Keep an open mind ให้เปิดใจบางครั้งนะคะเมื่อไพ่ Keep an open mind ขึ้นมาเนี่ย คนที่เขาเข้ามาในชีวิตของเราเนี่ยอาจจะไม่ตอบโจทย์เราซะทีเดียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราอาจจะตั้ง ตั้งเป้าไว้ว่าเราอยากจะพบคนแบบนี้เราชอบคนแบบนี้สไตล์แบบนี้นะคะแต่คนที่เข้ามาในชีวิตของเราเนี่ยอาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งที่เราไม่เคยคิดเลยนะคะว่าเราจะคบคนแบบนี้นะคะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ Keep an open mind ไพ่นางฟ้านะคะพยายามจะบอกว่าให้เปิดใจนะคะให้เปิดใจเยอะๆสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมีปัญหาทางด้านเรื่องความรักอยู่นะคะ Healing Family Issue นะคะเขาบอกว่าบางครั้งเนี่ยความสัมพันธ์ที่มันมีปัญหาอาจจะเกิดจากกรรมที่เราเคยทำกับคุณพ่อคุณแม่เอาไว้นะคะเพื่อนๆให้เราขอโทษคุณพ่อคุณแม่นะคะกับสิ่งที่เราเคยทำเอาไว้ในอดีตนะคะแล้วเรื่องของความรักนะคะมันก็จะ มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่มีครอบครัวแล้วนะคะแม่มดน้อยมองว่าเดือนนี้ก็ยังเป็นเดือนที่ดีอยู่นะคะแต่อาจจะยุ่งวุ่นวายกับเรื่องบุตรหลานสักนิดหนึ่งนะคะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะไปท่องเที่ยวนะคะไพ่ The Fool ขึ้นมาเนี่ยนะคะตอนนี้ช่วงโควิดนะคะเราก็เที่ยวในประเทศก่อนนะคะเพื่อนๆ เอาล่ะเดี๋ยวเราลองมาดูไพ่ อ่า Angel Answer นะคะ ว่าจะบอกอะไรกับเรา If you are believe นะคะถ้าคนเชื่อ helpful people big happy change นะคะสำหรับเรื่องของความรักนะคะถ้า เพื่อนๆยังมีความเชื่อนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เป็นคนโสดนะคะ helpful people นะคะขึ้นมาพร้อมกับ Big Happy Change จะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เป็นคนโสดมีข่าวดีเรื่องการพบคนที่ถูกใจอาจจะมาจาก เพื่อนๆแนะนำมาให้นะคะหรือว่าอาจจะเป็น คนรักเก่าในอดีตเพื่อนเก่าในอดีตย้อนกลับเข้ามานะคะเหนือสิ่งอื่นใด Keep an open mind ต้องเปิดใจเยอะๆนะคะสำหรับเกี่ยวทางด้านเรื่องการงานนะคะแม่มดน้อยมองแล้วว่า มีข่าวดีนะคะเรื่องการงาน นะคะการปรับเปลี่ยนตำแหน่งการขึ้นเงินเดือนนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เป็นเจ้าของกิจการนะคะ Big Happy Change ขึ้นมานะคะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีแม่มดน้อยมองว่าในเดือนกันยายนเนี่ยเป็นเดือนที่ดีสำหรับเพื่อนๆที่เกิด วันอังคารเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะแม่มดน้อยก็หวังว่าเพื่อนๆนะคะ คงจะชอบคลิปของแม่มดน้อยนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดแม่มดน้อยก็ขออภัยด้วยนะคะ แม่มดน้อยขอให้เพื่อนๆนะคะ ที่เกิดวันอังคารนะคะ โชคดีนะคะ มีความสุขมากๆ แล้วก็ถ้าชอบคลิปของแม่มดน้อยแล้ว แล้วก็แม่มดน้อยรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่มดน้อยทำคลิปต่อๆไปนะคะ วันนี้ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ